กันไม่เสียเวลานะคะ เราพร้อมที่จะรับฟังประสบการณ์นะคะวันนี้หรือยังคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องพิมมาดาหน่อยค่ะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ชื่อพิมพ์นะคะ น่าจะรู้จักพิมพ์กันหมดแล้ว วันนี้เป็น
<laughs>
วันนี้เป็นกอหญ้า วันหน้าเป็นกอไผ่ ถ้าไม่ล้มความตั้งใจวันต่อไปจะเป็นต้นไทรที่แข็งแรง
ว้าว
ก็วันนี้พิมพ์จะมาพูด
อ่า เอาเมาส์คลิกไอ้หน้าจอก่อน อ่ะ
ก็วันนี้พิมพ์ไม่ได้มาแชร์ประสบการณ์ หรือจะมาบอกมาสอนใคร แต่ว่าวันนี้พิมพ์จะมาบอกแนวคิดของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์ ที่คุณอาจจะมีหรือไม่มี หรือถ้ามีก็อาจจะมีน้อยมากๆเลยค่ะ ก็มาฟังกันค่ะ ก็ข้อที่หนึ่ง คนที่สำเร็จมองตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจ ซึ่งข้อนี้ ถ้ามองดูดีๆก็ บางคนก็ยังอาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีข้อนี้แล้วหรือยัง ถ้าคนที่ประสบความสำประสบความสำเร็จในธุรกิจจริงๆ เขาจะมองว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆ ก็คือสมมุติว่า คนที่ล้มเหลวจะมองข้ามข้อนี้ไป ซึ่งจะทำให้เสียเวลาก็คือจะทำตัวแบบเล่นๆไปวันๆ เหมือนแบบเหมือนคิดว่าเหมือนเหมือนยกตัวอย่างที่เราทำธุรกิจ Balance ตรงนี้เนาะ ก็ถ้าคนไม่ประสบความสำเร็จหรือยังไม่มองว่าตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจก็จะทำงานไปวันๆ ทำงานเอื่อยๆเฉยๆ ไม่มีเป้าหมายเป็นของตัวเอง สำหรับคนที่มองว่าตรงนี้เป็นธุรกิจ เป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆ เป็นแบบที่ตัวเองคิดว่าเนี่ยแหละ คือสิ่งที่จะนำพาตัวเองประสบความสำเร็จได้ก็จะทำตรงนี้ให้เต็มที่ ใส่เต็มร้อย มีพลังเท่าไหร่ใส่ให้หมด ไม่ใช่ว่าทำแบบเอื่อยๆเฉยๆแบบไม่รู้เป้าหมายของตัวเองนี่ค่ะ ก็มาข้อที่สอง คนสำเร็จ กระตือรือร้นและรักในสิ่งที่ทำ ก็คนที่กระตือรือร้นในหน้าที่การงานของตัวเองและเป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆ จะตื่นเช้า สมมุติว่าเราทำธุรกิจตรงนี้เป็น เป็นแบบตอนนี้ที่เรากำลังเริ่มต้นอยู่ก็คือเป็นการตอบแชทลูกค้า ก็จะไม่ขี้เกียจในการตื่นเช้าขึ้นมาตอบแชทลูกค้า จะไม่มีข้ออ้างนั่นนี่ว่าโอ้ฉันนอนไปแค่ สองสาม ชั่วโมง แต่ว่าแบบนอนไปนิดเดียวแล้วทำไมต้องตื่นขึ้นมาตอบแชทลูกค้า ถ้าคนที่มีความมีแบบกระตือรือร้นในหน้าที่ตัวเองจริงๆก็จะแบบตื่นเช้าขึ้นมาอยากมีอารมณ์มีความรู้สึกแบบอยากมาตอบลูกค้าตอนเช้า อยากมีอารมณ์แบบเงินเข้ากระเป๋าในตอนเช้าหรือมาเช็ค ad เช็คสถิติ แล้วก็ถูกทำ to list ทำ to do list ของตัวเองในแต่ละวัน มีเป้าหมายชีวิตแบบที่มุ่งมั่นจริงๆค่ะ ส่วนข้อที่สามเนาะ คนสำเร็จจะไม่อ้างว่าไม่มีเวลา สำหรับคนที่บอกว่าตัวเองไม่มีเวลา ก็ย้อนกลับไปดูตรงข้อที่หนึ่งและข้อที่สองดูว่าตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจไหม มองตัวเองเป็นแบบเจ้าของธุรกิจจริงๆไหม แล้วก็มีหน้าที่แบบกระตือรือร้นในการทำงานของตัวเองไหม ซึ่งถ้าตรงนั้นไม่มีก็แสดงว่าคุณไม่ได้จะเป็นคนหนึ่งคนที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจได้ ส่วนคนที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจเขาจะไม่มีคำว่าข้ออ้าง จะไม่มีคำว่าเนี่ยฉันทำงานเหนื่อยทั้งวัน ขอนอนเอาแรงหน่อยได้ไหม เพราะว่าคนที่ถ้าเกิดมองคนที่ประสบความสำเร็จแบบเหมือนแบบคนที่แบบเป็นเจ้าของเป็น ซี อี โอ จริงๆ ถึงงานจะยุ่งแค่ไหน เขาก็จะมีเวลาทำธุรกิจ มีเวลาให้กับงานที่ตัวเองทำอยู่ ส่วนข้อที่สี่ คนสำเร็จชอบสร้างโอกาส ไม่ใช่รอคอยโอกาส สำหรับคนที่อยากประสบความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จจริงๆ ก็จะชอบสร้างโอกาสให้ตัวเอง อยู่เรื่อยๆ จะสรรหาลู่ทางตัวเอง ให้ไปนำพาตัวเองไปสู่เป้าหมายตัวเองให้ได้ แล้วก็จะไม่คอยชอบให้ใครมาหยิบยื่นโอกาสให้ แต่จะเป็นคนที่ชอบสร้างโอกาสให้ตัวเองขึ้นมาใหม่ เหมือนแบบพี่มุก เหมือนแบบพี่สาที่เหมือนแบบมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ เป็น Balance F หรือว่า Balance P ก็จะชอบแบบสรรหาลู่ทางใหม่ๆ สมมุติว่าเราจับตัวนี้อยู่ อืม เราเริ่มขายได้แล้วนะ แล้วก็ลองไปจับตัวอื่นเล่นดู แล้วมันก็แบบเนี่ยมัน มันเหมือนเป็นคนบุกเบิก เป็นคนแบบเปิดสินค้าตัวนี้ให้ตลาดได้รู้อะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ข้อห้าคนสำเร็จไม่กลัวสิ่งที่อยู่ข้างหน้าที่ยังมาไม่ถึง ก็ข้อนี้จะเปรียบเสมือนกับการยิงแอดก็ได้ จะบอกว่าส่วนคนที่อยู่ตรงนี้ร้อยทั้งร้อยพิมพ์ว่าอยู่ในห้องนี้เกินครึ่งก็น่าจะกลัวการยิงแอดว่าเออเนี่ยจะโดนปิดไหมจะโดนนั่นจะโดนนี่ไหม แต่ถ้าเกิดคนที่ประสบความสำเร็จจะไม่มีคำว่ากลัวก็คือจะทำไปก่อน ก็มันก็อาจจะโดนปิดนะ แต่ถ้าเกิดโชคดีจริงๆก็ถ้าเกิดทำแล้วมันก็จะมีสองแง่สองงามก็คือ มันก็จะมีสองแง่ไม่ใช่สองงาม <laughs> มันก็จะมีสองง่ามก็คือถ้าเกิดก็จะมีถ้าเกิดทำไปแล้วก็จะประสบความสำเร็จมากๆ หรือข้อที่สองก็คือล้มเหลว แต่สิ่งที่จะได้กลับมาก็คือจะเป็นประสบการณ์ ก็ข้อที่หกความสำเร็จ คนสำเร็จพร้อมเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ถึงแม้ก็ถ้าเกิดสังเกตดูคนที่ทำงานธุรกิจออนไลน์ทำขายตรงทำนั่นทำนี่ ไม่ว่าจะทำร้านกาแฟร้านกาแฟอะไร ก็เรียกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจหมด ทุกคนล้วนแต่เคยล้มเหลวมาก่อน แล้วก็ทำแล้วอาจจะไม่ได้ดั่งใจตัวเองแบบเลิกไปทำตัวอื่นเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดคนที่แบบมีความประสบความสำเร็จจริงๆ แล้วก็มีเป้าหมายของตัวเองจริงๆ เขาพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ ถึงแม้ว่าจะล้มแค่ไหน จะแบบท้อแค่ไหนก็พร้อมจะเริ่มใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดเริ่มใหม่แล้วพิมพ์เชื่อว่าก็ต้องมีสิ่งดีๆ เพราะว่าคนที่แบบพยายาม คนคนที่ขยัน คนที่เคยมีความพยายามมันจะไม่เคยทำร้ายความรู้สึกตรงนี้ของตัวเองอยู่แล้วสำหรับข้อที่เจ็ด คนสำเร็จใช้เป้าหมายเล็กๆผลักดันเป็นเป้าหมายใหญ่ ก็คือถ้ายกตัวอย่างในที่นี้ก็คือจะเป็นขายเริ่มประทับใจเริ่มตื่นเต้นกับการที่ขายได้ชิ้นแรก นั่นคือความประสบความสำเร็จเล็กๆหนึ่ง แล้วนำความแล้วนำความแล้วเอาความรู้สึกของความประทับใจ ความตื่นเต้นตรงนั้นมาเป็นแรงผลักดันในการที่เราจะขายได้ใน สิบ ชิ้น ยี่สิบ ชิ้น หรือ แปดสิบ ชิ้น หรือ หนึ่งร้อย ชิ้นที่เราต้องการ จำความรู้สึกตรงนั้นให้ได้ แล้วเราก็จะทำเป้าหมายตรงนั้นได้สำเร็จแน่นอนค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็
ตื่นเต้น
ข้อที่แปด คนสำเร็จคิดและวางแผนอย่างเป็นระบบ ตรงนี้พิมพ์เชื่อว่ามีมีมีแค่ไม่กี่คนที่คิดได้ในข้อนี้ก็คือจะเป็นพี่สาพี่มุกแล้วก็พี่กังๆนะคะก็คือ
นี่
ถ้าเกิด คนที่เริ่มคิดใหญ่เป็นนักธุรเริ่มที่จะเป็นนักธุรกิจจริงๆ เขาจะมีระบบมีกระบวนการมีขั้นตอนที่จะเป็น step step ในการที่ตัวเองทำตรงนี้เสร็จแล้วจะไปทำอะไรต่อทำอย่างงั้น train train แอดมินต่อแล้วจะทำอะไรต่อแบบเนี้ยแล้วก็
นี่ ตอนนี้ก็รู้ว่า
ถ้าเกิด ถ้าเกิดสำหรับเราที่กำลังเริ่มแบบนี้พิมพ์ว่า to to do list เป็นสิ่งที่ดีที่สุด คือเราก็จะรู้ว่าวันนี้เราทำอะไรไปแล้ว แล้วพอทำตรงนี้เสร็จแล้วต้องทำอะไรต่อ ใช่ ส่วนข้อที่เก้าคนสำเร็จไม่ย้ำคิด ย้ำทำจนเกินไป ก็คือจะลงมือทำวางแผนเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการเสร็จแล้วก็จะลงมือทำเลย ไม่ไม่แบบไม่ไม่มัวแต่มาคิดว่าเออทำตรงนี้แล้วอ่ะมันจะ ใช่ไหมถูกไหมทำแล้วมันจะสมบูรณ์ไหมจะสำเร็จไหมจะ perfect ไหมแต่คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆจะมีเป้าหมายก็คือเขาจะวางแผนเป็น step เป็น step ไปแล้วตามข้อแปดที่พิมพ์พูดเนาะแล้วก็จะลงมือทำทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้มีแต่คำว่าเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปได้เท่านั้นค่ะ
โอ้โห
นี่
แล้วก็ข้อที่สิบ คนสำเร็จมีวินัยกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ก็คือถึง การวางแผนเป็น step หรือขั้นตอนตรงนั้นอาจจะสำคัญแต่ไม่สำคัญเท่าการที่เรามีวินัยถึงแม้คุณจะมีว่าถึงแม้คุณจะมีแผนที่เลิศเลอ perfect แค่ไหนแต่สมมุติว่าถ้าเกิดตัวเองไม่ตื่นขึ้นไม่ทำคิดว่าตัวเองจะสำเร็จไหมคะ
ไม
ไม่ค่ะ
่ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็การมีวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ไม่ใช่กระบวนการความคิดค่ะ
อืม
ก็ที่จริงว่าจะพูดแค่สิบข้อ
พูดต่อได้เลยค่ะ
แต่ว่าก็จะพูดต่อ
อืม
ก็ข้อ
เฮ้ย
ข้อที่สิบเอ็ดผลสำเร็จต้องมีทีมงานที่มีแนวคิดเดียวกันตรงนี้ธุรกิจของเราพิมพ์ว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะก็คือถ้าเกิด เราหาคนคนหนึ่งที่เหมือนเราที่มีแนวคิดเหมือนที่มีที่มีแนวคิดไอเดียแบบอยากได้เงินแสนอยากได้เงินล้านเหมือนเราสมมุติว่าเหมือนพี่สาอยากได้อยากได้เงินล้านต้องต้องหาอีกกี่คนแล้วต้องหาแบบคนที่ให้ได้เงินแสนเงินล้านแบบมีคนที่มีแนวคิดเดียวกันไม่ใช่ว่าหาแบบหาหาเหมือนหาไปเรื่อยๆแล้วแบบเขาไม่ได้มีแนวคิดที่แบบอยากจะแบบอยากจะรวยเหมือนเราเนี่ยพิมว่าข้อนี้ ธุรกิจของเราตรงมากๆเลยค่ะ
นี
ค่ะคิดอย่างนั้นเลยค่ะ
่
ข้อ สิบสอง คนสำเร็จรู้จักใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อความมั่งเพื่อความมั่งคั่ง ก็คือ
ว้าว
ของเราเราจะมีอยู่สองช่องทางที่ทำกันจริงๆ ตอนนี้ก็จะเป็น Facebook ใช่ไหมคะ แล้วก็ Google แต่สำหรับคนที่แบบประสบความสำเร็จพิมพ์มั่นใจว่าเขาไม่ได้มองแค่สองช่องทางนี้แน่ๆ
หืม
อย่างแรกเลยก็จะเป็นเหมือนที่พี่มุกกับพี่สากำลังหาอยู่ก็คือไลฟ์สดอีกช่องทางหนึ่ง แล้วก็มีอีกเป็น Twitter ไอ จี หรือว่าจะเป็น TikTok เนาะพิมว่ามีอีกเยอะเลยที่มันจะทำให้เรามั่นคงแล้วก็สามารถรวยแล้วก็รวยได้มากกว่านี้
ว้าวมั่งคั่งเลยโหย
ว้าว
ค่ะ แล้วก็ข้อที่สิบสาม คนสำเร็จไม่เคยหยุดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ถ้าก็ข้อนี้จะเป็นตรงที่เราทำงานธุรกิจออนไลน์อยู่แล้ว มันก็ต้องแบบมีการพัฒนา มีการเปลี่ยนแปลง เหมือนทุกวันนี้ที่ Google กำลังจะปรับเปลี่ยนใช่ไหมคะ เหมือนที่พี่โมกับพี่ เอ่อ พี่ว่านเนาะกำลังพากันแก้ไขปัญหาที่กำลังประสบปัญหาอยู่ ก็ตรงนี้จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จก็จะไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะคอยพยายามแก้ คอยพยายามทำให้มันสำเร็จ คือมันไม่ว่ามันจะปรับจะเปลี่ยนแค่ไหน ก็เชื่อว่าตัวเองสามารถแก้ไขปัญหาหรือว่าทำตรงนั้นให้แบบมันบรรลุเป้าหมายของตัวเองได้ ส่วนข้อที่สิบสี่ คนสำเร็จชอบการวิเคราะห์และการประเมินผล ข้อนี้หมายความว่าทำไปตรงที่เราทำไปแล้วอ่ะ มัน มันถูกไหม เรา เราแบบวิเคราะห์แกะออกมาสลับออกมาแล้วแบบมัน มัน มันใช่ตรงตามที่เราประเมินไว้ ตรงตามที่เราคิดไว้ไหม ส่วนข้อที่สิบห้า คนสำเร็จไม่ล้มเลิกและหาแนวทางใหม่ๆ ก็สมมุติว่าเราทำตรงอาจจะทำตรง Facebook ไม่ดีเนาะ แบบหรือว่าสู้ สู้สุดใจแล้วก็แบบทำยังไงก็แบบทำไม่ได้ แล้วก็ลองเลือกหาช่องทางใหม่ๆ ลองทำ ลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่เป็นช่องทางใหม่ๆ หรืออาจจะ อาจจะไปตรงที่แบบที่เราถนัดหรือหาแนวทางใหม่ๆ ที่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จหรือเดินก้าวสู่เป้าหมายที่สามารถนำพาเราไปตรงที่เราอยากได้ ส่วนข้อที่สิบหกคนสำเร็จรักความก้าวหน้าพิมพ์เชื่อว่าตรงตรงที่เราอยู่ตรงนี้ก็อาจจะดีแล้วแต่ถ้าคนที่อยากประสบความสำเร็จจริงๆพิมพ์เชื่อว่าคนที่ เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆหาสิ่งใหม่ๆพยายามก้าวไปข้างหน้าทำสิ่งที่แบบคนอื่นยังไม่เคยทำหาความก้าวหน้าให้กับตัวเองเนี้ยพิมคิดว่า จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่สามารถนำพาให้เราไปสู่เป้าหมายที่ตัวเองต้องการได้ ค่ะ ส่วนข้อที่สิบเจ็ดคนสำเร็จชอบทำงานนอกสถานที่ตรงข้อนี้พิมพ์พิมพ์จะมองว่าตรงที่เราอยู่ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีมันก็อาจจะดีแต่ว่าก็ควรจะแบบหาแบบอะไรที่มัน เหมือนแบบเปิด เปิดเปิดทางหรือว่าเปิดเหมือนแบบสิ่งใหม่ๆให้มันไม่ไม่อยู่ตรงที่มันแออัดหรือว่าตรงที่อยู่ตรงเดิมที่อยู่ตรงเดิมๆสมมุติว่าเราทำตรงนี้เราอาจจะคิดไม่ออกถ้าเกิดเราลองไปทำงานที่ทะเลไปนั่งที่ร้านกาแฟเงี้ยเราอาจจะมีแบบแนวคิดหรือไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้ก็ไม่ได้บอกว่าให้ไปตลอดหรือไปทุกๆวันอาจจะเป็นสักเดือนหนึ่งสองครั้งหรือสามครั้งค่ะ
ค่ะ
ก็ข้อที่สิบแปดคนสำเร็จถือเคล็ดลับ work life balance ก็คือจะสร้างความสมดุลให้กับชีวิตแล้วก็ความสำเร็จของตัวเองก็จะมีเคล็ดลับที่เป็นแบบสมดุลกับความเหมือนเหมือนแบบใช้ชีวิตแบบ ทำงานทำงานไปแบบให้มันสมดุลกับการใช้ชีวิตให้มีความสุขก็คือไม่ทำงานหักโหมมากเกินไปควรหาแบบสิ่งใหม่ๆหรือว่าหาหาอะไรที่มันเป็นความสุขให้ตัวเองแบบ ใช้ให้มันแบบเท่าๆกันไม่หนักเกินไม่มากเกินค่ะ สำหรับข้อที่สิบเก้าคนสำเร็จชอบสร้างความงอกเงยให้กับรายได้ก็ ตรงนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่คล้ายอีกข้อที่พิมพ์บอกข้อนั้นที่ balance ของเราตอบโจทย์เนาะก็ เหมือนที่แบบเราอยากได้รายได้ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ สมมุติว่าตอนนี้ตรงตรงตรงนี้เราลงทุนแค่นี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดในวันข้างหน้าเราสร้างทีมแล้วแบบ ทีมขายได้เรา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 อยู่ตรงนี้เราอาจจะไม่ได้ขายเราอาจจะไปเที่ยวหรือไปแบบพาครอบครัวไปนู่นไปนี่ไปนั่นหรือพ่อแม่ป่วยไม่สบายไปเฝ้าพ่อแม่ เราก็ยังมีรายได้ที่งอกเงยหรือว่าแบบ ไม่ต้องเหมือนเหมือนไม่ใช่แบบไม่ทำงานแต่ว่าเหมือนเราเป็นมีชีวิตและสไตล์ของตัวเองที่แบบ เป็นอิสระแล้วไม่ต้องไปทำงานประจำเหมือนคนอื่นแบบทำงานแบบงกๆแล้วได้เงินเท่านั้นแล้วตรงนี้เรามีรายได้แค่นี้เราอาจจะประสบปัญหาหรือว่าอะไรที่มันแบบ ไม่ไม่คาดคิดอะไรแบบเนี้ยเราก็ยังมีรายได้มีความงอกเงยของรายได้ให้เรายังมีแบบเดินหน้าต่ออะไรแบบนี้ค่ะก็ส่วนข้อที่สิบเก้าคนสำเร็จรู้จักแบ่งปันแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่นตรงข้อนี้อาจจะมองพี่สาหรือพี่นัทหรือพี่ภูก็ได้ก็คือเขาประสบความสำเร็จแล้วก็จะเอาความประสบประสบความสำเร็จตรงนั้นมาแบ่งปันมากระจายความรู้ให้คนอื่นได้ทราบเอาไปช่วยเหลือคนอื่นให้คนอื่นมีรายได้มีความมีความฝันความประสบความมุ่งมั่นที่จะไปถึงเป้าหมายของตัวเองเหมือนเขาแบบอยากรวยก็สอนเขาให้รวยเขาอยากได้อะไรก็สอนให้เขาทำไม่ใช่ไปทำให้เขาก็วันนี้ก็มีคำคมตรงนี้ก็จะเป็นความสำเร็จไม่ได้หล่นมาจากฟ้าแต่มีลำดับมีขั้นตอนที่ต้องอาศัยความตั้งใจมุ่งมั่นทุ่มเทและอดทนรอแล้วก็คนที่รวยจากพ่อแม่ไม่ได้ภูมิใจเท่าคนที่รวยด้วยลำแข้งตัวเองก็สวัสดี
ข้อยี่สิบ
เก่งว่า
สุดยอดเลยอะค่ะ เป็นแต่ละ step นะคะ แต่ว่าฟังแล้วมันโดนทุกทุกช็อตเลยค่ะทุกคน อ่าก็เดี๋ยวเราจะมาลองฟังแต่ละคนนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราฟังน้องพิมดาไปแล้ว เราชอบข้อไหนเราจะวนไมค์กันไปนะคะ ต่อจากนี้ไปเนี่ยสาวว่าเวลามีคนขึ้นมาพูดแล้วเนาะแล้วก็เราอาจจะมีการสุ่มคนแบบว่าแชร์ว่าตัวเองได้อะไรในวันนี้บ้าง เพื่อที่จะฝึกความตั้งใจฟังแล้วก็การจับใจความของเราด้วยไปในตัวนะคะ ทุกคนว่าดีไหม
ดี
เนาะอ่าสำหรับสาเลยนะคะ วันนี้สาชอบ ความสำเร็จเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ การทำสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนอ่าเราค่อยๆเก็บอย่างสาเองเนี่ยตอนเริ่มต้นก็ไม่ได้เห็นถึงภาพที่แบบโอ้โหจะรวย แต่เริ่มจากอ่ะขายก่อนได้สี่ห้าหมื่นแล้วก็แนะนำตัวแทน เริ่มจากการสร้าง cashback หมื่นสองหมื่นจนตอนนี้มันเริ่มแบบใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สาชอบมากๆคือเริ่มต้นจากจุดเล็กๆน้อยๆให้มันสำเร็จนะคะ แล้วก็มันจะไปถึงเป้าหมายใหญ่ๆที่เราตั้งไว้อย่างแน่นอนนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะวนมาตั้งแต่พี่ปาไปเลยนะคะ เพราะเรามีเวลาเยอะเนาะ
ลุกขึ้นเลยก็ได้ค่ะทุกคนจะได้เห็นหน้าด้วย
อ่าสำหรับพี่นะคะก็คือสิ่งที่โดนใจก็เป็นในเรื่องของ เรื่องอะไรเรื่องของเหมือนเราขายได้อะเหมือนเราเอาความตื่นเต้นของชิ้นแรกคือคือในต้องบอกก่อนในส่วนตัวพี่อะคือเคยเคยขายของออนไลน์ระบบอื่นมาก่อน ทีเนี้ยการขายของออนไลน์ระบบนั้นเป็นการโพสต์ซึ่งถามว่าวันนี้เราขายได้เราไม่ค่อยรู้สึกภูมิใจนะแต่ว่ามาวันนี้มาขายกับ Balance นะชิ้นแรกที่ขายได้รู้สึกแบบก็ตื่นเต้นอะคือมันคนละความรู้สึกคนละ feel อะเออรู้สึกว่าขายได้โดยระบบที่เขามีเขาสอนเราแล้วเราทำได้อะเออแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยเอาแสดงว่าวิธีการมัน work ว่ะเออวิธีการเนี้ยมันมัน work แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยวิธีการเหล่านี้คือสามารถเอามาสร้างรายได้มากกว่าชิ้นแรกอ่ะคือมันต้องมีมากกว่าหนึ่งชิ้นคือเป็นสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นนะอันนี้คือสิ่งที่คิดว่าเออมันมันเป็นแรงผลักดันของเราว่าเออระบบที่เขาสอนเราคือมันได้จริงๆอันนี้ค่ะที่ชอบ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะทุกคน
ลายหายโอเคค่ะ ก็ต่อไปพี่ว่าเลยนะคะฮ่าฮ่า มันไม่มา ฮัลโหล
โอเคครับอ่าที่ที่ได้ได้วันนี้เนาะจะเป็นในเรื่องของมุมมองว่าคนสำเร็จอ่าก็คือจะมองตรงเนี้ยครับเป็นธุรกิจของตัวเองครับจะมีการในเรื่องของการวางแผน step ต่างๆนะครับในการทำงานนะครับจะจะชอบตรงนี้มากแล้วก็ในเรื่องของการแบ่งปันอ่าความรู้นะครับความรู้ของแต่ละคนนะครับจะชอบในเรื่องนี้เพราะว่าแต่ละคนแน่นอนแหละครับว่ามันมีก็คือมีความเก่งคนละด้านนะครับบางคนเก่งอ่าในเรื่องการปิดการขายในเรื่องของ อ่าการแนะนำสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับคือแต่ละคนมันเก่งไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตรงบริษัท Balance เรานะครับก็มีการแบ่งปันตรงนี้ด้วยนะครับก็จะชอบตรงนี้ครับ
เย้ ขอบคุณค่ะ เออเราไม่ต้องลุกมาข้างหน้าก็ได้ลุกที่หน้าของตัวเองก็ได้เนาะ
เออใช่
อ่ะ
ก็ส่วนตัวนะคะก็ชอบที่ข้อเดียวกับเมื่อวานเลยค่ะก็ชอบความเป็นธุรกิจของตัวเองนะคะวันนี้ในความคิดส่วนตัวของหมูคือถ้าเกิดว่าเราไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะความเป็นเจ้าของธุรกิจมันจะค่อนข้างที่ประสบความสำเร็จช้ามากๆเพราะเราไม่ได้ตั้งใจทำมันมากพออืมแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความตั้งใจในการเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเราจะทำมันมากพอเพราะว่าเราไม่ไม่กล้าที่จะให้ธุรกิจเราล้มเหลวอยู่แล้วถูกไหมคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งป้าวานพูดไปแล้วแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ชอบที่สุดก็ <laughs> การอ่าเหมือนความคนสำเร็จชอบกระจายรายได้อืมก็คือเหมือนกับว่าเรากระจายรายได้หลายช่องทางจากอย่างที่น้องพิมพ์บอกไปเนาะเออมันไม่ได้มีขีดจำกัดในส่วนของธุรกิจ Balance ดังนั้นคือการที่เราจะหารายได้หลายๆช่องทางเนี่ยมันมีเยอะมากๆซึ่งมันธุรกิจ Balance มันไม่ได้มีเพดานไม่ได้มีแต่การยิง ad Facebook หรือว่าทำการทำ Google ซึ่งเป็นการขายตรงหรือว่าวิธีอื่นๆเราก็สามารถทำได้ค่ะตรงนี้คือชอบมากๆ
เย้ สุดยอดเลยค่ะ
เปิดแล้ว
โหล
อ่าฮะ
สำหรับของน้องพิมพ์ชอบอ่า
<laughs>
รวยจากพ่อแม่ไม่ภูมิใจเท่ารวยด้วยลำแข้งของตัวเองค่ะ
เฮ้ย สั้น
ค่ะของหนูก็ชอบตรงการวางแผนอย่างเป็นระบบเพราะว่า ใดๆก็แล้วแต่รู้สึกว่าถ้าเราไม่มีการวางแผนไม่มีการแบบจัดลำดับขั้นตอนอะไรเงี้ยธุรกิจของเราก็เหมือนจะก้าวหน้าแล้วก็ก้าวถอยหลังอยู่เป็นอย่างนี้เรื่อยๆไม่มีการวางแผนแบบเป็นระบบไม่เป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ไม่พัฒนาไปเรื่อยๆ
สุดยอดเลยค่ะ
ก็ในส่วนของพี่ก็เป็นเรื่องของการวางแผนเหมือนกันค่ะก็คืออย่างทุกวันเนี้ยพวกเราทำ to do list ก็จริงแต่ว่าทำเสร็จทุกข้อไหมทำเหมือนที่เราเขียนไว้หรือเปล่าก็ต้องกลับมาดูตัวเองด้วยเนาะว่าเราวางแผนชีวิตเราแบบไหนด้วยค่ะแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็จะเป็น work life balance ค่ะก็คือรู้สึกว่าช่วงนี้พวกเราตลอดแหละพวกเราทำงานหนักเพราะพวกเรายังไม่มีผลลัพธ์ค่ะเมื่อไหร่ที่เราแบบรู้สึก เอ่อมีผลลัพธ์แล้วมีรายได้ที่โอเคแล้วเราสามารถไปพักผ่อนไปแบบ สร้างสร้างความสุขให้กับตัวเองอะค่ะแล้วก็โดยที่งานงานและเงินก็ยัง